วันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่มีการถกกันในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยนานกว่าสามชั่วโมง
อืม
นะฮะ ทางแกนนำก็ลงมาบอกว่าไม่มีการแถลงข่าวแล้วนะเพราะว่าสสเนี่ยจะต้องเข้าร่วมรัฐพิธีในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาที่จะถึงนี้แหละก็เลยทำให้เพื่อไทยไม่ได้มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนตามที่นัดหมายไว้ในช่วงเวลาเที่ยงแต่อย่างใด หนึ่งในนั้นคุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้ลงมาทักทายสื่อมวลชนที่ติดตามข่าวอย่างที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามถึงเรื่องของการประชุมว่ามีมติอย่างไรกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ภายหลังจากที่คุณเศรษฐาเองเนี่ยก็ได้เข้าร่วมการประชุมด้วยนะกับกรรมการบริหารพรรคเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา คือก็อยากจะทราบเพราะว่าไม่ได้ตั้งโต๊ะแถลง
ค่ะ
คุณเศรษฐาตอบผู้สื่อข่าวอย่างอารมณ์ดีว่า สถานการณ์อยู่ในขั้น A บวกฮะ
อืม
หมายถึงยังไงฮะ หมายถึง
ก็ดีอะสิ
พร้อมจะ A บวกพร้อมจะ
อา <chuckles>
<laughs> บวกในระดับ
อ๋อ
A
ไม่สนใจเอใช่ไหม
อ่าใช่ไหมฮะ
สนใจแต่บวก
อ่าพร้อมบวกในระดับ A เลยทีเดียวส่วนสถานการณ์ A บวกผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่า เอ๊ะ A บวกเนี่ยโอ้เป็นคะแนนที่ดีนะหมายถึงตัวตำแหน่งประธานสภาหรือตำแหน่งนายกคุณเศรษฐาบอกว่าทั้งสองคือสถานการณ์ A บวกพร้อมกับยกนิ้วโป้งด้วยสื่อถึงสัญลักษณ์ยอดเยี่ยมและก็ยิ้มกว้างเลยทีเดียวก่อนที่จะเดินทางขึ้นรถส่วนตัวกลับออกไปจากพรรคอย่างไรก็ตามนะครับคุณเศรษฐาระบุสั้นๆว่าวันนี้ตนจะไม่ได้ร่วมเวทีแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลนะที่จะให้ความชัดเจนเรื่องของตำแหน่งประธานสภาที่แหล่งคลัสเตอร์นะโรงแรมที่ถนนเพชรบุรีเนี่ยซึ่ง ก็จะ มีก็ก็มีการรายงานว่าอาจจะขยับเวลาจากเดิมเนี่ยนะครับที่แจ้งไว้สองทุ่ม
อืม
มาเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาคุณเศรษฐาบอกว่าตนไม่ได้ร่วมเวทีแถลงข่าวด้วยก็ให้ติดตามกันก็แล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรทีนี้ในส่วนของก้าวไกลเองท่านผู้ชมนะฮะท่าทีของพรรคก้าวไกลเนี่ยล่าสุดเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็รายงานออกมาว่า ถึงวินาทีนี้เองนะครับ สิบหกนาฬิกาเศษๆเนี่ย เลขาธิการพรรคคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ยังคงไม่หลุดปากออกมาถึงรายชื่อนะฮะใดๆ หรือว่าไม่หลุดปากออกมาถึงข้อตกลงระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลแต่อย่างใดว่าตกลงเอายังไงระหว่างทั้งสองพรรคนี้เนี่ยนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าวันนี้ที่อาคารไทยซัมมิตนะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล ก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นประธานสภาเหมือนกันครับโดยบอกถึงเรื่องของตำแหน่งนะครับบอกว่าให้รอฟังการแถลงหลังจากเสร็จสิ้นรัฐพิธีก็จะชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามคุณชัยธวัฒน์ว่าตอนนี้ต้องรอคำตอบจากทางฝั่งเพื่อไทยใช่หรือไม่ คุณชัยธวัฒน์บอกว่ารอแถลงทีเดียว เมื่อผู้สื่อข่าวถามอีกว่าแล้วพรรคไหนจะเป็นผู้แถลงนะครับคุณชัยธวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวแจ้ง
ค่ะ
นะครับตกลงยังไม่มีความชัดเจนอะไรหลุดออกมาเลยนะ เมื่อถามว่าได้รับการติดต่อมาจากทางเพื่อไทยหรือยังนะครับคุณชัยธวัฒน์บอกว่าจริงๆมีการพูดคุยตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะก็เดี๋ยวจะแถลงร่วมกันทีเดียวเลย เมื่อถามว่าถ้าหากวันนี้นะแถลงวันนี้เนี่ยจะถือว่าลงตัวแล้วหรือไม่ คุณชัยธวัฒน์บอกว่ายังไงก็จะเป็นข้อยุติที่ดีที่สุดนะครับก็ยังไงเนี่ยท่าทีหลักของคุณชัยธวัฒน์ก็คือบอกว่าให้รอแถลงทีเดียวก่อนที่จะขึ้นรถออกจากอาคารไทยซัมมิตทันที ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าช่วงที่คุณชัยธวัฒน์เนี่ยลงมาจากห้องประชุมของพรรคก้าวไกลเองเพื่อขึ้นรถเนี่ย ก็มีแกนนำบางส่วนทยอยกันขึ้นรถผ่านทางเชื่อมชั้นบนนะฮะไม่ได้ลงมาพบผู้สื่อข่าวนะ
ค่ะ
รวมถึงตัวของคุณพิธาเองทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความชุลมุนนะเพราะสสทุกคนจะต้องรีบไปยังอาคารรัฐสภาให้ทำให้ทันตามกำหนดนัดหมายในช่วงบ่ายวันนี้เพื่อร่วมรัฐพิธีเปิดประชุมสภา โดยพรรคก้าวไกลเองได้แจ้งต่อสื่อมวลชนนะครับว่าจะมีการแถลงข่าวของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพรรคกรณีของประธานสภาณโรงแรมแลงคาสเตอร์เวลา สิบเก้านาฬิกาวันนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อไทยแจ้งกำหนดการว่าจะแถลงสองทุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ก้าวไกลบอกว่าเดี๋ยวแถลงแปดพรรคเลยทีเดียว
อืม
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาที่แลงคาสเตอร์เนี่ยเป็นโรงแรมเดิมนะครับแล้วก็เคยเป็นสถานที่ที่ตอนนั้นหกพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเคยแถลงจับมือประกาศชัยชนะหลังการเลือกตั้งปีหกสองมาแล้วน้องแอน แล้วก็วันนั้นนะฮะถ้าหากย้อนไปปีหกสองเนี่ยนะมีการเสนอชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เป็นแคนดิเดตนายกแต่สุดท้ายหกพรรคก็พ่ายแพ้แล้วก็กลับมาเป็นฝ่ายค้านในตอนนั้นครับ